มาเพิ่งผ่านวันแม่มาโฟร์ทค่ะ
ครับผม
ออกงานกับแม่แล้วด้วยก็
ใช่
ออกไปแล้วหนึ่ง
ออกงานกับแม่ไปแล้วครับ
ได้ของขวัญวันแม่มีอะไรให้คุณแม่ไหมเนี่ย
ของขวัญวันแม่เหรอ ยังไม่มีให้เลย แต่ว่าวันนั้นเนี่ยวันแม่ผมทำงานตั้งแต่เช้าไง ก็เลยไปวิ่งไปวิ่งวันแม่ตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เห็นเราพาแม่ออกงานแล้วมันเป็นมีมเรารู้ไหมครับที่แม่พูดแซวเราอะไรเงี้ยมันกลายเป็นมีมที่คนแบบว่า แชร์กันพูดแล้วก็แซวเราถึงตอนนี้ด้วย
เห็นเห็นเห็นผมชอบดู TikTok แม่ผมจะขึ้นใน
เออ
feed ผมตลอดเลย ผมยิ่งกดเข้าไปดูแม่ก็จะยิ่งขึ้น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 นะ
จริง แม่เราดังมากเลยนะตอนนี้
อืมจริงเหมือนแบบ
อย่าไปพูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวแม่เขาจะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาลอยไง
อ๋อเดี๋ยวเขาเหลิงเหรอ
เขาบอกว่าเฮ้ยเขาดัง
แต่แม่เขาหลงตัวเองเหรอ
เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเหลิงอ่ะเออ
เขาดูแบบโซเชียลอะไรอย่างงี้บ้างไหมเขารู้ไหมว่า
ใช่เขาก็เขาก็จะแบบว่าเขาก็จะชอบอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็อยากจะอยากให้ลูกเป็นดาราตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วเขาก็เหมือนแบบอยากเป็นเป็นแบบอ่าเป็นนักแสดงเป็นอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วแล้วพอแบบเออยิ่งแฟนคลับชอบเนี่ยเขาก็ดีใจเนี่ย
เออ เออ แล้ววันนั้นออกงานเจอแฟนคลับเยอะด้วยนี่
ใช่เยอะมากครับ คนไปให้กำลังใจแม่ผมเยอะมาก
แม่ออกงานแล้วปุ๊บไม่ตายไม่เลยอ่ะ
จริง
ถูก
ไปใครไป train มาให้แบบเนี้ย
ไม่รู้
โค้ช
ขนาดผมออกงานเองผมยังจะตายเลย
เออ
แม่ผม
แล้วตอนนั้นโฟร์ทแบบว่าสัมภาษณ์กับแม่โฟร์ทตกใจเลยที่แม่พูดตรง แล้วก็เป็นแบบเป็นไวรัลสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ถูกแล้วผมไม่ได้พูดเลยครับ
เออ
เออ
แม่ผมพูดอย่างเดียว แล้วเขากลับมาบ้านมาบอกอีกบอกว่า เออเนี่ยแม่ยังไม่ได้พูดหมดเลย
โอ้
เอออยากพูดอีก
ก็คือแม่แม่แบบชอบวงการบันเทิงมาก
ใช่เขาเขาน่าจะชอบพูดนะครับใช่ใช่
เออ
ผลักดันเลยไหม เพราะว่าตอนเนี้ยเขาไม่เป็นที่รู้จักเยอะแล้ว
ใช่
อ๋อเขาไม่ต้องผลักดันเขาผลักดันตัวเองครับ
เอ้ย
เก่ง
หรือว่าต้องแบบว่าเชิญมาเล่นซีรีส์กับเราสักเรื่อง
อ่าแต่ก็มีนะงานในค่ายแบบว่าติดต่อไปแล้วบอกว่า
แขกรับเชิญ
เอ้ย แม่โฟร์ทเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญได้ไหม
เออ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 
เอ
แล้วมีแล้วคุณแม่รับยัง
อ อ่าคุณต้องดูก่อนว่ารับจะรับหรือเปล่าอ่าคนนี้เขาเล่น
เออ แต่คุณแม่อยากเล่นไหมครับ
อะไรครับ
แต่คุณแม่อยากเล่นไหมในความรู้สึกที่เขาบอก
ไม่เขาดูเป็นงานงานครับ ใช่เขาก็แบบจะเล่นตัวบ้างอะไรเงี้ยให้
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
ค่าตัวมันดีด
เล่นโดนด้วยเหรอ
อันนี้อันนี้เราขัดขวางแม่เราอยู่หรือเปล่า หรือว่ากันซีนแม่อยู่หรือเปล่าตอนนี้
ไม่เขาเขาจะเล่นตัวเพื่อให้ค่าตัวมันแบบ up ขึ้นไงเออเพราะว่าเขาไม่รับงานนะแบบว่าห้าบาทสิบบาทเออ
อ๋อ สุ่มสี่สุ่มห้าเออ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 
ใช่จริง
มี step มี
จริง
มี step ความดัง
step
ๆใช่มี rate มี
นะ
rate เขา
เออ ก็ต้องมาลุ้นกันเนาะอาจจะได้เห็นแม่แบบเป็นแขกรับเชิญในตามซีรีส์ต่างๆ
เออ
ใช่ใช่ครับ
ต้องรอดูว่าคิวคุณแม่ว่างหรือเปล่า
ใช่ครับ
หรือว่าเอาแม่ขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
เออ
อะไรครับ
หรือว่าเอาแม่ขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
นั่งดีกว่า
มีไหมมีไหม
แม่เอ้ยมีบอกแล้วแม่อยากขึ้นคอนเสิร์ตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอก
เออ
ไม่เอาจะขายของ
อ่าแต่เขาร้องเพลงได้ใช่ไหมเขาร้องเพลงได้ไหม
อะไรครับ เขาร้องเพลงต้องรอดูอ่ะ
เอ้ย เอ้าแสดงว่าขึ้นเหรอ
เอาไม่เชื่อเอาต้องไปขอให้เขาร้องเพลงให้ดู
เออ อ่
เออ
แต่ว่าเขาร้องเพลงเก่งมากนะ
า
อ่า
แม่ผมอ่ะเออจริง
แต่กับคอนเสิร์ตเราก็คือเห็นซ้อมว่าเนื้อตัวก็คือช้ำหมดเลยอ่ะ
อะไรครับ
เขาบอกว่าเออเนื้อตัวช้ำหมดเลยซ้อมคอนเสิร์ต
อ๋อไม่เป็นไรครับช้ำแค่กายใจไม่ได้ช้ำนี่
มันมันเกิดจากอะไรคะ มันหนักเกินไปหรือว่ายังไง
ก็มันอ่ามันก็หนักแหละ แต่ว่าก็พร้อมสู้ครับ อยากให้เอออยากให้แฟนๆมีความสุขอะไรเงี้ยไม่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 ต้องมาโฟกัสว่า เออมันมันอะไรครับ
อ่ะ
อะไรวะ
โอ้ย
เอ
โอเคต่อ
นั่นแหละนั่นแหละก็ไม่ไม่ไม่ต้องมาโฟกัสหรอกว่าผมจะเจ็บตัวอะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นอะไรมากอะไรเงี้ยก็อยากให้โฟกัสความสนุกที่กำลังจะเกิดขึ้นดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
อ่า โค้ชขอเรื่องเรื่องกับเรื่องที่ของคู่จิ้นเรา
ครับผม
ที่โดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยได้มีการคุยกันหรือเขามีมาปรึกษาอะไรไหมลูก
อ๋อ ถ้าเจอกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยครับ เพราะว่าเจมีไนน์ตอนนี้เหมือนเจ็บข้อเท้ามั้งแล้วเขาพักไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่มี gap ที่ให้เจอกัน แต่ว่าก็เห็นเห็นเห็นเขาผ่านๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างเรามีให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง
ครับก็ก็ก็ให้กำลังใจถามว่าเป็นไรแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเออโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อย่างสภาพ
แต่โฟร์ทก็ได้เห็นใช่ไหมเพราะว่าเหมือนแบบเราก็อยู่ในที่แบบคุยกันด้วยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ก็ก็เห็นใจเห็นใจเจมีไนน์
แต่หลายคนบอกว่าโฟร์ทแบบพยายามจะแบบเบรกเจมีไนน์แล้ว
พยายาม จะหลีกเลี่ยงแล้ว
อ่าครับก็ที่จริงผมว่าเจตนาเจมีไนน์ไม่ได้แบบอยากจะไปทำให้ใครรู้สึกไม่ดีหรอกครับเขาแค่เอ่ออาจจะอ่าเผลอหลุดพูดไปอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เขาก็ขอโทษแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างสภาพจิตใจของเขาเองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สภาพจิตใจเหรอ ก็ผมไม่ผมไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เออไม่ได้เช็คใช่ผมก็ช่วงนี้ก็อ่าซ้อมคอนเสิร์ตหนักครับใช่ก็โฟกัสคอนเสิร์ตเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอืมก็สงสารเห็นใจเห็นใจครับ
ไม่ได้เช็ค
ก็ถ้าสมมุติผมเห็นเขาผมก็ไปดูดูเหมือนกันนะ ผมก็เป็นห่วงเจมีไนน์เหมือนกันนะ เพราะว่าบางคอมเมนต์อ่ะอาจจะติได้อะไรเงี้ยผมเข้าใจแต่ว่าบางคอมเมนต์อาจจะเกินไปอะไรเงี้ยถ้าสมมติเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นจริง ๆ ไม่ทำอะไรที่มันผิดแบบร้ายแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็
อย่างตอนนี้เจมีไนน์เขาเลิกดูโซเชียลไปเลยไหม
อะไรครับ
เขาเลิกอ่านโซเชียลไปเลยไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ใช่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็แบบ เราก็ได้รับ เราก็เป็นแบบบทเรียนกับชีวิต
ใช่มันก็เป็นอ่าอุทาหรณ์ครับเป็นเป็นบทเรียนว่า เออ อะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรอย่างเงี้ย ก็ทุกวันนี้เวลาจะพูดอะไรต้องระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ย กลัวไปทำร้ายความรู้สึกใครอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มีบทเรียนของผมอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องคิดเยอะขึ้นไหมเวลาแบบเราเราต้องทำอะไร
ใช่ก็ต้องคิดเยอะขึ้นครับใช่ แต่ว่ามันอยู่ที่เจตนามากกว่า ถ้าสมมุติเจตนาอ่าดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย ผมว่าเจตนาเจตนาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อแบบใครเลยอะไรเงี้ย ใช่
โอเคนะทุกคน
โอเค
ขอบคุณจ้า
อินเสิร์ตนะคะ